สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้เรามารีวิวกันช่วงประมาณบ่าย 2:30 ครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 6 ครับกรกฎาคม 2564 ปีสากล 2021 นะครับ วันนี้รีวิววันนี้เป็นรถ Honda Sonic นะครับ เป็น Sonic รุ่นไฟ 2 ชั้นนะครับเป็น รถของคุณชื่อเล่นว่าคุณเก้งนะครับหรือว่าพงพัฒน์ อยู่ อ้อมน้อยครับ กรุงเทพ ก็ได้นำมาให้ช่างสอนได้เช็คใหญ่นะครับเช็คใหญ่ปรับสภาพและเปลี่ยนอะไหล่นะครับ อันนี้เช็คใหญ่ก็มีเช็คตั้งวาล์วแล้วก็มีปรับทำคาบูใหม่ครับคาบูเรเตอร์ก็ใส่ N4 มานะครับ แต่ว่านมหนูไม่เสถียรช่างสอนก็มาเปลี่ยนนมหนูอากาศนมหนูน้ำมันให้ใหม่ พร้อมกับสวมปากคาบูให้มันใหญ่ให้มันตึงขึ้นมา สำหรับ N4 กับ Sonic ต้องมีสวมปากแล้วจะแน่นสนิทนะครับแล้วเดินดีครับแล้วก็มีซ่อมปรับระบบน้ำมันให้ สำหรับ N4 นะครับปรับระบบน้ำมันให้ใหม่ปรับเข็ม ครับ แล้วก็ใส่กรองอากาศใหม่ กรองอากาศที่ใส่เดิมมานะครับเดี๋ยวจะให้ดู ครับของเดิมใส่แบบนี้มาครับยับย่นไม่ไหวแล้วนะครับตัวรัดก็ไม่มีช่างสอนก็เอาใส่เป็นแบบนี้ให้นะครับซึ่งเป็นกรองสแตนเลสสามารถล้างได้ครับใช้ได้นานนะ ใช้แล้วล้างล้างแล้วใช้ได้ทนทานนานมากครับมีเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่และคันนี้เป็นรถที่เป็นสตาร์ทมือนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็มี เปลี่ยน อะไรอ่ะหลายหลายหลายๆอย่างเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับเปลี่ยนโซ่สเตอร์หน้าหลังใช้สเปคเดิมนะครับหน้า15หลัง42ครับโซนิกนะครับต้องใช้เบอร์นี้ครับลูกปืนล้อหน้าก็เปลี่ยนใหม่ครับ ครับใช้ของนาชินะครับอย่างดีนะครับ6301ครับ แล้วก็มีเปลี่ยนหัวเทียนหัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่ให้ นะครับหัวเทียนบอดเพราะว่าของเก่าน้ำมันลงเยอะนะครับ ลูกปืนล้อมาก็ไม่ไหวแล้วนี่ครับสภาพแย่เปลี่ยนให้ใหม่ทีนี้ก็ดีหมดน้ำมันเครื่องดำมากถ่ายครับ เปลี่ยนถ่ายใหม่หมดครับอะไหล่เปลี่ยนเยอะครับแล้วก็ มีซ่อมไดสตาร์ทด้วยครับไดสตาร์ทไม่เดิน ตอนนี้ก็ซ่อมเปลี่ยนถ่านให้ทำ หัวคอมไดให้ใหม่ช่างสอนทำเองครับซ่อมเองครับ ซื้อชุดถ่านชุดอะไรมาซ่อมครับ ทำเยอะครับคันนี้หลายอย่างครับ คำว่าเช็คใหญ่แต่ว่าเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมด้วยครับ คันนี้ก็ จบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ติดเครื่องง่ายแล้วครับ แอดชึ่งเลยครับ กดสตาร์ทแอดชึ่งติดเลยนะครับ นี่ครับช่างสอนทำโซนิกต้องแบบนี้ครับ แอดชึ่งนะครับ อันนี้ก็ไล่นมหนูใหม่นะครับติดเครื่องตอนแรกก็จะมีฟอดนิดหน่อยนะครับ จะมีโช้คครับสำหรับเอาไว้ดึงได้นะครับ ครับเครื่องเย็นดึงโช้คนิดเดียวนะครับแล้วทีเดียวแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับเบาไม่ดับครับเร่งดีสุดเสียง ครับสุดเสียงเลยครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วทั้งระบบน้ำ หม้อน้ำหล่อเย็นทั้งเบรกหลังก็ซ่อมให้ใหม่นะครับนี่ครับจึกเลยครับ เบรกหลังเบรกหน้าดูให้ใหม่ระบบคลัตช์ ปรับสภาพให้พร้อมใช้หมดทั้งคันนะครับตอนนี้ก็ดีแล้วคันเกียร์ที่หลวมงอกแงกมาช่างสอนก็ซ่อมให้ครับตอนที่มานี่คันเกียร์นี่โยกได้ โยกโยนหมดตอนนี้ก็สีกันนะครับทำให้หมดเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับเดี๋ยวให้เจ้าของมา รับรถกลับบ้านครับ น้ำมันเครื่องก็ใช้ของอิเดมิสึนะครับอิเดมิสึ ครับยี่ห้อนี้นะครับ อิเดมิสึนี่นะครับเป็น semi synthetic 1 ลิตรครับ ก็ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีอะไรกันระบบคลัตช์ก็ตั้งปรับให้ใหม่ ครับ ทั้งน้ำยาหล่อเย็นอะไหล่ ที่เก็บน้ำยาหล่อเย็นอะไหล่ตัวนี้อยู่ข้างๆนี้ก็ซ่อมให้นะครับก็เป็นอันว่าจบเรียบร้อยครับเดี๋ยวให้เจ้าของมารับรถกลับบ้านนะครับจะได้ไปใช้ อย่างมีความสุขสบายใจนะครับ ก็วันนี้ก็คงจบสำหรับคลิป Honda Sonic คันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีปัญหาครับทำได้ครับ Sonic กวนลวนขนาดไหนก็ไม่มีปัญหาทำได้หมดครับ ครับ เบาดีเดินดีติดง่ายเครื่องไม่ดับ ก็โอเคแล้วครับเข้าเกียร์ไม่กระตุกไม่ไหลครับระบบคลัตช์อะไรก็ดูให้หมดครับคงจบแค่นี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับ <laughs>